มักสิ้น
ถ้าเบียร์เย็นมัน 700อ่ะ
มักซีนมันเป็นมักเนื้อวะ
บ่มักสิ้น
ประมาณ 700ถ้าเบียร์เย็น
มาเด้อพี่น้อง
ซอย 10ตรง
มัก เนื้อซี่โครงสูตรบ้าวเบ้น
อ๋อที่นี่อ่ะ
มักใส่หยังเนี่ยมักใส่โคกวะ
ไปซื้อที่นี่ถูกกว่า
มีหยังก็ใส่ลงไปครับแนวใดมันแซ่บก็ใส่ลงไป
สูตรบ้าวเบ้นครับ
บ้าเบนนะครับ สูตรบ้าเบน
บ้าวเบ้นนะพี่น้องบ้าวเบ้นบอระเบือ
บ้าเบนบ้าเบนบ้าเบนบลเบือ
ของกันมาจากบ้านนาแลนาดำจังน้อย
เห็นไห้เห็นหน้าครับยังสี่แหละครับคนอยู่ไห้อยู่หน้า
เมื่อกี้ เรียกไม่ตอบเลย
โอ้ FC มาหาอะไรครับบ้าวบอย
อยู่ข้างล่างไง
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับก่อน
นี่เห่านี่เห่า
นี่ฮาว
นี่เห่านี่เห่าโอ้ยใส่นี่เห่า
มือมันยังนอนนี่ฮาว มาเงา ดีครับ
นี่ครับมาเนี่ยไม่อยากกินมือ
เอาพี่เล็ก
สวัสดีครับ
นี่ครับ
แฟนคลับมาหามาดิสำนักงาน โอ้ พี่น้องมาเด้อมาเนี่ย
พี่น้องแฟนเพจแฟนเพลง
เป็น
เออ
ขันกลับเอาอันเดียวกันแล้วเด้อ พอไปกลับ 5 โมง
เออ
บ่ยากดอกหมองนอนบ่อึดอยาก
ไม่ยากดอกเบี้ยนกระสะเดาหวาน
ว่าบอสอยากกลับ
ครับ ไก่ยศนั่นน่ะ
เราอยากกลับคำมึงเอาแล้วกลับน้ำ
กำน้ำกันก็ได้ดอกกำน้ำข่อยก็ได้ไก่ยศไม่ยากดอก
เพราะว่าข่อยกลับเร็วข่อย เราจะกลับ
ฟ้าไปใส่หลาน
ไปสแตนบายเซฟตี้แมน
รถสเตียนบายไปขาของอยู่ห้องมันเหรอ
เซฟตี้แมน
เมียเขาห้องเลยจะขาของตัวเนาะ
ต้องสแตนบายก่อน6 โมง
สเตียนบายก็เหรอเมียมาพอๆกับยากกันอีก
เอาบ่เป็นมักให้พี่น้องเบิ่ง
กระเทียมกระเทียม
พอยาไปตำกระเทียมให้เขาไหม
บุญมันไปล่างโคกอยู่
ล่างใส่ล่างญี่ปุ่นปุ่นบ่
ทูบอกก็ได้เด้อเนาะเวียนบ่แม่นติทูบอกก็ได้ตัวเวียน
อ่ะมานั่ง
เอาแล้วเดี๋ยวหาเก้าอี้นั่ง
ทูบอกก็ได้ตัวซอสนี่ยังเอาใส่ลวด
มันไม่มีเก้าอี้เลย
กระเทียมมันมักที่หลังกันที่หลังก็ได้
เดี๋ยวผมไปเอาบ้านพี่ใหญ่ไว้เลย
เออ
เอาเวียนอยู่บ่ต้องห่วงดอกครับสูตรบ่เวียน
สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องสูตรบาเบนเด้อ มักเนื้อซี่โครง
ไม่ชิมดูลิ้นจี่ที่บ้านเอาลงมามันแห้งแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
นะ
ลิ้นจี่ที่บ้านเอามาเลย
มันมากินบ่เป็นครับอันกินเป็นมันบ่เหลือข่อยดอกมักเงาะ2 กิโลผมถึงเมื่อกำหม่องแล้วเด้อนี่
เอ้า คือมักใส่บีสั่นบาเบน
บุ้มกินเก่งนะลิ้นจี่อ่ะ
บีดี
อยู่ที่กินบ่เป็นผมว่ามันฉิว
โอ้บ่แม่นบีบ่แม่นบีซอส
แกเอากลับมาหมดเลยเมื่อวาน
นั่นล่ะคันบักงอกินได้อยู่กินบ่เป็นมันหมากนี่แม่มันนั่นแม่
รถดีนะ รถดี
มาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้ที่ทำการบ่ได้ไป
ทำไมไม่อยู่บ้านแล้วเนี่ย
เอาบ่าวยศสวัสดีแฟนครับ
โอ้สวัสดีครับผมบอลจนเมืองแปรครับ
เบอร์
ครับผม
อยู่เนี่ย
นี่ครับหนึ่งเขาพร้อม หนึ่งเขาพร้อม
แม่ครับ
มักเนื้อเอาพอสวัสดีแฟนคลับด้วยเนี่ย เบิ่งในกล้องอ่ะ
ตั้งระยะไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือออกกล้องเดี๋ยวมาปากินไหม ธรรมดาเลยเนี่ยเอาว่าเป็น
ไอ้บุ้มไม่ใส่
เอ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
ถามว่าจะไปซื้อให้ข้าวถามว่าสั่น
มันล่างตัวอยู่มันล่างตัวอยู่
หายังหายัง
รถดีรถดี
ก็ดีเดี๋ยวไปซื้อ
บ่าวเหย้าไปจัดการบ่าวเหย้าสเตียนไป
จะเข้ากันเดี๋ยว
นั่นดิรถพอดีบ่เนี่ย
เอารถดีข่อยไปทางไหนรถดีข่อย
ควรนะ
อันนั้นเอาไป
ที่โอ้ยไปมึงมีประโยชน์ยังผู้ใดไปใส่
โบดแล้ว
เสียสิบ่มีประโยชน์
ใครขั้นเดียวไปใส่หนู
ไป
มาพี่น้องเบิ่งบ่าวเป็นมักเนื้อ
รถพอดีแล้ว
ติดตามนะพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตาม
รถ125มาไปใส่อยู่
สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม มื้อนี้วันรวมญาติครับ
ผู้ใดซื้อไปก็บุ้ม โอ้ยทั่วไปบ่ได้รับอยู่โทรศัพท์มันอยู่นี่
เลี้ยงทรงบ่าวเป็นครับ บ่าวเหย้า บ่าวเงาสิ ไปเอาเมียแล้วพี่น้องสิบ่ได้ลงคลิปแล้ว
ได้หามื่นหมดละเดี๋ยวสิเลี้ยงพี่น้องที่หลัง
บ่าวเบนก็สิไปเฮ็ดนาอยู่บ้านครับพี่น้อง ไป เอาติดตาม บ่าว เอาบ่าวยศถือกล้องแค่บัตรนะไป โคกมี
โอ้
ถ่าย
ว่า
มาเป็นเสียออก ไม่ใช่เสียบูมนั่นสีขาว นั่นละอันนี้
เดี๋ยวกล้องของ
เออนั่นแหละ นั่นละถอดเลย
สดแต่ไม่มีแฟนไม่มีคนเอา
ครับพี่น้อง มาติดตาม เมืองบาเบนก่อนวัก
มันท้ายก็ถอดเสือได้บัด
นี่ เสียก้อยเหนื่อยพ่อพี่น้องมีไอ้ มียังก่อนมักเนื้อนะมักเนื้อย่างมักเนื้อซี่โครงเนาะ
ซี่โครง
อันนี้ก็สิเป็นก้อย
แม่นครับ เนี่ยจัดเต็มครับมาเนี่ย
ลาบเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องติดตามมาหยด อึ๊บ ไอ้ปลาคือว่าไอ้เอาเกลือมาห้วย ไป บาโยเป็นหน้าที่ของบาหยดเมืองแปะ
แชมป์ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้นี่หั่น เนื้อก้อยครับ มาหั่นบ้าเบนมักเนื้อซี่โครงไว้แต่ย่าง มีสองสเต็ปแล้วก็ย่าง ปลานิลเผาปลานิลไม่ใช่ย่างปลานิลเผาปลานิลสูตรบ่าวยศ แล้วก็ ก้อยเนื้อสูตรพ่อยี่กิจ ย่างเนื้อสูตรบ้าเบน หั่นไปก่อนบ้าเบนหั่น ติดตามนะพี่น้องติดตามให้แน่120คนติดตามแล้ว ใกล้ถึงล้านคนติดตามแล้ว <laughs> ใกล้แล้ว
โอ้ยขาดอีก8 บาท
เออ เอาก็บอกเนี่ยเบา
เอาไปเอาเงินไป ได้11 ขวด
เอา อะไรวะก็บอก
เอาไปเอาเงินไป
เอาหั่นให้พี่น้องบ้าง เอาเบาเนา
ต้มยำ
เบาเนาอย่างเบาเนา
โอ้ยาวย่างเนี่ยสวรรค์ครับแดดเดียวครับ
เนี่ย มาพี่น้องย่างเนื้อซี่โครง
ซี่โครงครับพี่น้อง
ซี่โครงวัว
ซี่โครงวัว
สูตร
อ่อนกระดูกอ่อนครับซี่โครงวัว
สูตรเบาเนาป่ะ
สูตรเบายาวเองครับ
หรือเบาเนาอีกแล้ว
สูตรเบายาวครับเองครับ มันนี่ที่เด็ดครับมาลาชิโนะมะละชิโนะครับ
มีสองช่อยพี่น้องทั้งก้อยทั้ง ย่างเนื้อซี่โครง ทั้งย่างปลา ติดตามนะพี่น้องติดตาม บอด
มาไม่บอก
เอาครับมาดิ ก้อยสูตรพยิกิต
ก้อยสารคามก้อยว่าปี ก้อยบลบือ
แซ่บบ่คือ
แซ่บแล้วเนาะบ่มาก้อยชุนบ่ได้กินว่าบ่แซ่บตายโลดคน
ฮะ
เก็บเมี่ยงมันจนแล้วเนาะ
เพิ่งหน้าตาพี่น้องไว้กิด ไว้กิดขี้โม่
พี่น้องพี่น้องต้องพี่ดูด้วยนี่
เอ้าคือหันคือบ่สับมันสิยำแหลกบ่ล่ะพ่อ
ครับพี่น้องครับ โอ้เตาสิ่งมื้อนี้คือฮ้อนครับพี่น้อง
เอาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ซิมคำยังไงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บบ่ ยกนิ้วเบิ่ง โอ้ คือดิ
มันคือฮอดแขนเลยเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าน่ะบ่าวยาวย่างเลย
โอ้ฮอดแขนเฮาแม่สูตรนี่แม่แล้วบางคนแขนเข้าไป
ทั้งทีมันอยู่สูงบ่ล่ะ
เออ
มันเป็นระบบวนวนเราหาปองออก
ระบบหยังเอ็กซ์วอร์ดบ่บ่าวเนาะเอ็กซ์วอร์ดบ่ โอ้
คือความห่อนขึ้นมาปุ๊บมันหาออก
บ่าวยาวเป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
โอ้เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องมาเอากินผู้เดียวก็ได้ครับนี่ซ้ำนี่
เด้อ โอ้
เอากินผู้เดียวก็ได้ครับแซ่บคือเขาครับ
คือบ่ไปเฮ็ดแจ่วขมอ่ะ
มีผู้ใดกินน้ำอ่ะ เฮ็ดแก้วขมไหมเนี่ยพ่อยี่เกียรติ
อ๋อมันผมขึ้นมาเลย
โอ้ยครบทีมครับมื้อนี้มาครบทีมงานเอาบ้าบุ้มสวัสดีครับก่อน
พร้อม
โอ้
บ่เป็นเฮ็ดแก้วขม
บ้าบุ้มครับบ้าบุ้ม แจ่วขมพี่น้องแจ่วขม แจ่วขมสูตรบ้าเบ้นเฮ็ดกินครับ ไอ เนื้อย่างครับเนื้อซี่โครงนั่นน่ะบี
ไฟมันพุ่งขึ้น
ผมพี่น้อง
มันก็เลยนั่นขนาดปี๊บมาสูงแล้วนะ
เนี่ยบีครับบีบี
ว่านั่นมันนี่แล้ว
เอาหั่นผัก
พอทาน
ได้ป่ะเป็น
เดียวเลยอ่ะมันเยอะปุ๊บ
พอแล้วเอาเจ้าเอานั่นพอแล้วมันใหม่ด้วยน่ะ
ต้องเอา
ใหม่ บ้าบุ้มเอาทานมาใส่เตานี่เนี่ย
ถ่านมันแห้งโทษ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ทานมาแห้งเขาใส่ทานหลายโพด <laughs> นี่ครับนี่บ้าเบน รวดเร็วทันใจ อ๋อบ้าหนูคือว่ามักเกียร์เนี่ย
อ๋อซื้อเจ้าแม่ก็ดีหมด
เห็ดเจียวพี่น้องเห็ดเจียวขม
ใส่เกลืออบเกลือ
เกียร์พาคนที่ล่างปลาเลย
นี่ครับนี่ เนื้อ นี่ผัก
ลำเนื้อเด้อ
ลาบเลือดลาบเลือดปลาเล็กก็ลาบเลือด FC มาหนังครับแซ่บป่ะปลาเล็ก
แซ่บแซ่บ ตาม
เอาบาหยดกำลังหั่นเนื้อครับพี่น้อง ปึ๊บโอ้
ครับผม
เคียงไปเคียงมาอยู่
ยศเมืองแปรครับมาตรฐาน
ย่างสุกแล้วดิบ่าวยศ
ครับผมสุกแล้วครับเนี่ย
หั่นให้ทีมงานกินบ่
แน่นครับมาครับ
เนื้อซี่โครงเนาะ
ขอได้ละที่
โค้งสีโค้งครับกินมันสุดยอดเลยครับ
เออ
มื้อนี้ มันเกิดหัวหน้าตอมครับ มาอวยพรให้หัวหน้าครับวันนี้ โอ้ยครับเนี่ย
ฮะแซ่บป่ะเนี่ย
ครับเนี่ย
กินน้ำเนี่ย
แซ่บป่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่สุดยอดครับมื้อนี้
สุดยอดป่ะ
มาไม่ได้ครับสูตรนี่
เอาชิมให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะกันว่าแซ่บเนาะ
ไอ้เงา
บ่เงา
ซิมน้ำหมูเนี่ยมันสิบ่ได้กินน้ำหมู
เอาใส่หมกมาลาเบิ่ง
ครับ
นี่ครับ
มาลาเบิ่ง
ทำยังไงเนี่ยพี่น้อง
เออเอามายศ
นัวๆครับเนี่ยเบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเนี่ยทำยังไงของเบายศเมืองแปน
นี่
ไม่อร่อยไปโรงพยาบาลเลย
เออเอาใส่หมกมาลาเบิ่งบ่เงา
เบายศเรากินดีวะ
เออ
เฮ้ยเบาเลยเจ้ย
ตามด้วยแกงครับนิดหน่อย
เออ
เบายศกินบ่ค่อยถนัดดอกกันนี่
เบิ่ง
กินแต่เนี่ย
เป็นยาว
ทำก็มากกว่านี้นะ
นี่พี่น้องพี่บ่เห็นหรอ
บัตรมันมากกว่า
นี่นะครับพี่เด้อชิมมึงก่อนครับมีไงกันเนี่ยเนี่ย
โอ้ยบอดนาง
นี่เบาเงากิน
สิลุกบ่ได้
อืม
ยากินเอาดอกมือนี่มันสิลุกบ่ได้
นี่มาว่าบุ้ม
กินข้าวมาครับ
อืมอืมเนี่ย
อ๋อสุดยอดเลยว่าต้ม
โอ้ย เปิดแฟลชขึ้นจะเลย
เมื่อเปิดแฟลชก่อน
ภาพมันบ่ได้เลยนี่
เอาเป็นขาวปื้อเลย
มาเบิ่งภาพบ่ได้ภาพเป็นแสงเขาไหล
อืมเนี่ยเนาะ
แต่มันไฟว่าแก่เขาคนไฟ
สีกันเนี่ย
ย่างเนี่ยยุ่นเอามาใส่ จำหนักไปปัดวางเมื่อนั้นล่ะ
โอ้ยครับพี่น้องครับ
กล้องบ่ดีนะ
กล่องบ่ดีพี่ป้ากล่องราคาบักหลายนี่น่ะ
ว่าของมันตรงนั้นคือปัดลำ
เอาเบาเงาหัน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 หยุดแซ่บปะฮะ
ยกพวกผมรู้เรื่อง
บอกแงงแซ่บปะ
บ้านเดียวนะ
เออเอากินมาไล่พี่น้องเบิ้งคำอย่างงี้
ท่านนี่คนเรา
เออแล้วถึงบ้าบุ้มครับบ้าบุ้มกินมาละเอานี่เออเอาอีก
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้บ่าวเงาอย่าไตคือบ้าบุ้มว่าตัวนี้บ่กล้ากินตัวนี้เห็นบ่บ้าบุ้ม
น่าตายจานมาน้องใส่เขาเลย
ว้าเดี๋ยวเอาเลย
我领你下个看啊，算。
แซ่บบ่ทีมงานแซ่บบ่ยกนิ้วยกนิ้วเออบ่าวเงาคือบ่ฮะเอากินหมักมาไล่เพิ่นเบิ่ง
ครับเป็นกินในเบื้องเลยครับ
Happy birthday พร้อมกันไป
แซ่บบ่บ่เป็น
Happy birthday พร้อมกันจังหวะเลย
ก็ว่า
มาครับมา
โอ้ยเขาบอกทำมาเท่าเฮ้ยแต่ว่าไม่ค่อยจ้างเขาก็มัก
เจ้าเว่าไปยังไม่เก็บเจ้าเว่าเฮ็ดหยัง
เอา
มามามาพี่น้องมา
หลานใส่กูลูกรอแล้ว
เอาหายแล้วบ่
ว่ามันรอก็พอมันเถอะพอมันบ่มีดังมันแหบมันพอมันน่ะนะ
บ้า
คอยแล้วก็ข้องของเบียร์ใส่เกลือแก้ว
รสชาติแบบ ของคมกริบ
จำลูกชายมึงเห็นขี่รถเขียวๆแลนอ้อมหน้าอ้อมหลังเนาะ
ที่ว่า
คนบอกตายถึง
ได้ประโยชน์เรื่องเราหมดเลย
ก็บอก
ว่าเขาเลย เนาะ
เศร้าๆบอกเรื่องบ้านผม มันเขายี่นี่ติ เอาบอกเรื่องนั้น ว่าคนบอกเรื่องบ้านต้องมีต้นอินทผลัมต้นนั้นต้นนี้คน สาวผู้งามคนนั้นนี่
ไอ้
มาพี่น้องมา กินเขาครับกินเขา
ไปแล้วยิ่งต้นหัวหัวแดงมาเจ็บ
ย่างไอ้ เนื้อซี่โครงแซ่บครับแซ่บเจ้าผมบ้าสูตรบ้าเพ่น
อะไรนะ
ก้อยเนื้อสูตร
โอ้สุดยอด
พ่อใจกิจ
จิตเราของคำ
ย่างเนื้อสูตรบ้าเพ่นครับเจ้าครับเจ้าผม มาครับมา
เดี๋ยวจานปุ้มเดี๋ยวคุย
โอ้แซ่บครับครับมื้อนี้ทีมงานมาครบครับ มาครบทุกคน บ่าวยาวบ่าวบุ้มบ่าวนุบ่าวยศบ่าวเพ่น เพิ่มเติมคือ FC ครับ ป๋าเล็ก กับ FC พ่อใหญ่กิจ จอกขวางจังน้อยที่เปิดช่องพ่อใหญ่กิจ Channel
วันนั่งหน้าบ้านคุณแล้วครับ
พ่อใหญ่กิจ Channel ขายเกียร์
ว่าปีคุณละ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามให้ผมเนี่ย
ไปกินไข่อินทผลัม
เป็นกำลังใจให้ทีมงานสบายสบายสบายต้องจำ
แม่ตัวมีขึ้นมาเนาะเขาโฆษณาขายของ
ต้นทางปลาคนน่ะ
เออ
มาครับมามาบ่าวเนาเป็นพี่น้องนะ
เขาป้ามาครับเขาห้อนห้อนครับ
บ่าวนุ บ่าวนุ
เขาห้อนห้อนคุ้งบินตั้มกับไรครับพี่น้องคุ้งบินตั้มไร
บ่าวนุ
คุ้งบินตั้มยังมากเลยครับคุ้งบินตั้ม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คุ้งบินตั้มกับไร
บ่าวเต๋านี่บ่าวเต๋ามาตรงนี้
คุ้งบินตั้มกับไรครับ ครับแมวถึงแมวเดียวกันก็กลัวมึง
มาพี่น้อง วันนี้ย่างปลาต่อครับหลังจาก ก้อยเนื้อครับ ย่างเนื้อซี่โครงวันนี้ย่างปลา
ไปนั่นในซอยปลา
วันนี้สูตรบ้าวนูครับบ้าวนูเห็นป่ะบ้าวนู สูตรบ้าวนูเองป่ะ
สูตรปิ๊บสองสั้นครับพี่น้อง
แม่เห็นป่ะ
คิดคนเองครับ
ไปกินน้ำมันครับ
โดยระบบ
พี่น้องเอ้ย
ภาษาโรงงานแอกสอดครับแอกสอด
ระบบ circulation ป่ะ
ระบบ
วนเวียน
แล้วก็ออกปลายฟองครับ
เออ
ปิ๊บสองสั้นครับ
ปีบสองสั้นครับพี่น้องมึงปีบสองสั้น
โดยที่เขาก็ต้องคิดยากเลยว่ามันสีใหม่ครับแบบ สุดยอดนะครับสูตรนี้ครับ
สุดยอดนะ
แต่ว่าต้องใส่เวลาจังหน่อยใจเย็นครับ
ใจเย็น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้งาม บ่ต้องว่าย่านมันใหม่บ้าวนูว่าปีบสองสั้น ย่างไปเลยบ่ต้องพลิกดู
ไป